ลูกสาวเจ้าพ่อกับบอดี้การ์ดจำเป็น นิยายเสียง เขียนโดยเย็นชาบอย จากช่องพรชนกนิยายสั้น ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละครและฉากต่างๆ ล้วนแต่งขึ้นมาจากจินตนาการของนักเขียน โปรดใช้วิจารณญาณในความฟินนะคะ ลูกสาวเจ้าพ่อกับบอดี้การ์ดจำเป็น ตอนที่สอง คนที่ร้องไห้อย่างหนักในอ้อมกอดของเขาเมื่อสักครู่ หลับไปในที่สุด พศินจึงใช้แขนแกร่ง สอดไปใต้หลังคอและขาพับ เพื่ออุ้มเธอไปนอนที่เตียง ชายหนุ่มวางเธอลงอย่างเบามือ มือหนาปัดผมที่ปกใบหน้าของเธอออก แล้วโน้มตัวลงไปกดจูบลงหน้าผากมนของเธอเบาๆ ก่อนจะยื่นมือไปหยิบผ้าห่มให้เธอ แล้วก็เดินออกจากห้องไป โดยมุ่งหน้าไปยังอีกห้อง ที่เป็นห้องพักของพรรษา เป็นยังไงบ้าง พีท ยายแพรโวยวายหรือเปล่า ไม่เท่าไหร่ครับนาย คงโกรธที่เอาเรื่องงานมาหลอกเธอนะครับ ตอนนี้หลับไปแล้วครับ อืม ฝากด้วยนะ พศินพยักหน้ารับผู้เป็นนายทันที ก่อนจะขอตัวออกไป พรรษามองตามหลังพศินจนประตูห้องปิดลง ด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา เรื่องราวต่างๆในวันนั้น ผ่านพ้นไปราวหนึ่งเดือนแล้ว แพรวายังคงทำงานช่วยพ่อเหมือนเดิม พศินก็ยังคงทำหน้าที่เลขาส่วนตัวได้ดีเหมือนเดิมเช่นกัน พรรษายังคงนัดเจอกับปวีและลูกชายของเขาอยู่บ่อยครั้ง ด้านแพรวา ก็ไม่มีทีท่าต่อต้านเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่กลายเป็นไม่ค่อยพูดค่อยจาแทน และวันนี้เป็นงานคล้ายวันเกิดของปวี ซึ่งได้มีการ์ดเชิญ วี ไอ พี มายังพรรษาและลูกสาว โดยงานเลี้ยงถูกจัดขึ้นที่บ้านของเจ้าของวันเกิด แพรวายืนตรวจดูความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกาย วันนี้เธออยู่ในชุดเดรสสั้นสีฟ้าสุภาพ ผมยาวสลวยถูกรวบตึงเป็นทรงหางม้า ใบหน้าถูกแต่งเติมด้วยเครื่องสำอางราคาแพง เมื่อเธอรู้สึกว่าทุกอย่างลงตัวแล้ว หญิงสาวจึงเดินไปหยิบกระเป๋า แล้วเดินออกจากห้อง เพื่อไปรอผู้เป็นพ่อที่ห้องโถงด้านล่าง แพรวาเดินลงมาชั้นล่าง พบว่ามีอ้นและพศินยืนรออยู่แล้ว เธอเดินไปนั่งบนโซฟาตัวใหญ่ ซึ่งเดินผ่านหน้าพศินไป โดยไม่แม้แต่จะปลายตามองเขาเลยสักนิด พศินที่ถูกมองเมินมาตลอดหนึ่งเดือน ก็ทำได้แค่ก้มหน้ายอมรับ แม้เขาจะรู้สึกอึดอัดอยู่ภายในอก จนแทบจะระเบิดออกมาก็ตาม อ้น ป๋าเสร็จยัง ขึ้นไปดูหน่อยสิ งานเขาใกล้จะเริ่มแล้วนะ แพรวาดูนาฬิกาเรือนหรูบนข้อมือของเธอ พบว่าใกล้จะถึงเวลาแล้ว จึงหันไปบอกอ้น ขึ้นไปตามผู้เป็นพ่อ อ้นจึงหันหลัง เตรียมเดินออกไปทำตามคำสั่ง มาแล้ว ป๋าเสร็จแล้ว ใจร้อนจังเลยนะ เราน่ะ พรรษาเดินลงมาชั้นล่างพอดี ก็แพรกลัวว่ารถติดนี่คะ ไปเถอะค่ะ เราไปกันเถอะ ทั้งสี่คนเดินออกไปขึ้นรถ โดยมุ่งหน้าไปยังบ้านของปวี บริเวณบ้านหลังใหญ่สไตล์ไทยประยุกต์ ที่มีพื้นที่รอบบ้านกว้างขวาง และในตอนนี้ถูกเนรมิตให้เป็นที่จัดการวันเกิดของเจ้าของบ้าน ที่ถูกตกแต่งไปด้วยแสงไฟและไม้ประดับต่างๆ โต๊ะสำหรับแขกถูกจัดเรียงไว้เพียงไม่กี่โต๊ะ ซึ่งเป็นงานเลี้ยงที่เชิญแค่แขกคนสนิทเท่านั้น พรรษาและแพรวาที่เดินเข้ามาในงานเป็นคู่สุดท้าย ทำให้พวกเขาต่างตกอยู่ในสายตาของคนทั้งงาน พรรษาควงลูกสาวมานั่งยังโต๊ะที่มีรายชื่อของเขาติดอยู่ ซึ่งทั้งโต๊ะมีเพียงเขากับลูกสาว ส่วนเลขาทั้งสองต่างรอผู้เป็นนายอยู่ด้านนอกงาน ก่อนที่เจ้าของวันเกิดจะเดินมาทักทาย และนั่งร่วมโต๊ะกับพวกเขา สวัสดีครับ คุณพรรษา น้องแพรวา ผมดีใจนะครับ ที่ทุกคนมางานเลี้ยงของผมในวันนี้ ปวีพูดยิ้มยิ้มส่งให้สองพ่อลูก ยินดีครับ พรรษาตอบออกไปเสียงเรียบ พร้อมรอยยิ้มบาง ด้านปวีก็ขอตัวไปดูแขกเหรื่อท่านอื่นต่อ แพรวาจึงได้โอกาสเอ่ยถามผู้เป็นพ่อ ในสิ่งที่เธอสงสัยมาตลอดเวลา คุณป๋าคะ ตั้งแต่เจอคุณปวีที่ระยองในตอนนั้นน่ะ จนกระทั่งถึงตอนนี้ แพรก็ยังไม่เคยเจอภรรยาของเขาเลย ภรรยาของเขาไปไหนหรอคะป๋า หรือว่าท่านไม่มีภรรยาคะ ป๋าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ตั้งแต่เขามาเป็นลูกค้าเรา ป๋าก็ไม่เคยเจอภรรยาเขาเช่นกัน แต่ก็เคยได้ยินมาบ้าง ว่าภรรยาเขาไปอยู่ต่างประเทศกับลูกชาย แต่ก็เห็นแค่ลูกชายนะที่กลับบ้าน ส่วนภรรยา ก็อย่างที่เรารู้นั่นแหละลูก แพรวาพยักหน้าตอบรับ และคลายความสงสัยไปมาก ก่อนที่เจ้าของวันเกิดจะเดินกลับมายังโต๊ะของพวกเขาอีกรอบ เหมือนมีบางอย่างอยากจะพูดคุยกับพวกเขา หลังงานจบ ขอเชิญคุณพรรษากับน้องแพรอยู่ต่ออีกสักนิดนะครับ ผมอยากจะคุยเรื่องเจ้าปลามกับน้องแพรสักหน่อยนะครับ พรรษาหันหน้ากลับมามองลูกสาว เห็นใบหน้าเรียบเฉยมองเขาอยู่เช่นกัน ก่อนจะหันไปพยักหน้าตอบรับปวี พรรษารู้ดีว่า แพรวารู้สึกอย่างไร อึดอัดแค่ไหน และเขาก็รู้อีกว่า นับตั้งแต่วันที่แพรวาเจอหน้าต้นปลามวันนั้น เขาก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย เขารู้สึกสงสารลูกสุดหัวใจ วันนี้จึงตั้งใจที่จะมาคุยเรื่องนี้กับปวีอยู่แล้วเช่นกัน ภายในงานทุกคนรับประทานอาหารร่วมกัน แขกในงานต่างขึ้นบนเวที กล่าวอวยพรเจ้าของงาน และเป็นเจ้าของงานขึ้นกล่าวขอบคุณแขกเป็นลำดับสุดท้าย ก่อนที่แขกทุกคนจะทยอยกลับ ยกเว้นแขกคนสำคัญอย่างพรรษากับแพรวา ที่ถูกเชิญเข้าไปนั่งยังโซฟาตัวใหญ่ภายในบ้าน ผมต้องขอโทษนะครับ ที่ทำให้คุณพรรษากับน้องแพรต้องเสียเวลา ปวีเอ่ยขึ้นอย่างเกรงใจ ไม่เป็นไร ผมก็มีเรื่องจะคุยกับคุณปวีอยู่เหมือนกัน ปวีได้แต่มองหน้าพรรษาอย่างสงสัย เชิญคุณปวีพูดก่อนเลยครับ คือ เรื่องของน้องแพรกับตาปามนั่นแหละครับ ถ้าผมอยากจะฝากลูกชายของผม ให้คุณพรรษาเอ็นดูเป็นลูกเป็นหลานอีกคน คุณพรรษาจะว่ายังไงครับ เรื่องนั้นน่ะ ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว พรรษาตอบในท่าทีสบายๆ พร้อมมองหน้าลูกสาวเป็นระยะระยะ แต่ผมจะขอให้เอ็นดู ในฐานะลูก ยังไม่ทันที่ปวีจะพูดจบประโยค เสียงรถยนต์ก็ดังมาจากทางหน้าบ้าน ทุกคนต่างมองออกไปยังต้นเสียงเป็นตาเดียว ก่อนจะปรากฏกายของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับพรรษาและปวี เธอเดินปรี่เข้ามาด้วยความรีบเร่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว คุณปวี นี่คุณจะหาคู่ให้ลูกชาย โดยไม่ปรึกษาฉันก่อนเลยหรือไง เธอถามสามี โดยไม่ได้หันไปสนใจแขกที่นั่งอยู่อีกฝั่งเลยสักนิด ว่าพวกเขาเป็นใคร คุณพลอย คุณใจเย็นๆหน่อยได้ไหม คุณจะให้ฉันใจเย็นยังไงไหว คุณทำอะไรข้ามหัวฉันตลอด ไม่เคยคิดจะปรึกษาฉันสักคำ แล้วไอ้พวกผู้หญิงที่คุณหามาให้ตาปลามน่ะ คุณแน่ใจแล้วเหรอ ว่าไม่ใช่ไปคว้าผู้หญิงที่ไหน มาให้ลูกชาย ลูกเราน่ะ ไม่ธรรมดานะคุณ คุณต้องพิจารณาดูให้ดีๆ ถึงเรื่องผู้หญิงที่คุณจะหามาให้ลูก ไม่ใช่ว่าไปคว้าผู้หญิงที่ไหนก็ได้นะ เรามาระดับไหนคุณก็รู้ ลูกสาวเพื่อนฉัน ก็มีแต่ระดับคนใหญ่คนโตทั้งนั้น ภรรยาของปวีพูดจบ ทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบ ก่อนที่แขกอย่างพรรษาจะเอ่ยออกไป พูดจบหรือยัง น้ำเสียงราบเรียบ เยือกเย็นของพรรษา ทำให้ทุกคนต่างรู้สึกขนลุกแปลกๆ ด้านแพรวา ก็ยังรู้สึกตกใจเช่นกัน ถ้าพูดจบแล้ว ก็นั่งลง แล้วฟังในสิ่งที่ฉันจะพูดนับจากนี้ต่อไป เสียงเข้มของพรรษาส่งผลให้คนที่ชะงักไปสักพัก หันกลับมามองหน้าเขา พร้อมมือเรียวยาว ยกขึ้นป้องปาก ดวงตาเบิกกว้างอย่างตกใจ ก่อนจะนั่งลงตรงโซฟาอย่างอ่อนแรง เธอคือพลอยรัตน์ อดีตภรรยาของพรรษา แม่แท้ๆของแพรวา และเป็นแม่แท้ๆของต้นปาล์มเช่นกัน พรรษาที่เมื่อได้เห็นหน้าคนที่มาโวยวายเรื่องของลูกชาย เขาก็รู้สึกตกใจ แทบจะเรียกสติกลับมาไม่ได้ เขาไม่ได้เจอเธอเกือบ ยี่สิบหก ปี เธอเปลี่ยนไปจากเดิมมากพอสมควร ทั้งการแต่งตัว คำพูดคำจา และทัศนคติ ซึ่งมันทำให้พรรษากลับมานึกในใจว่า ดีแล้วที่ผู้หญิงคนนี้ออกไปจากชีวิตของเขา เพราะถ้าเธอยังอยู่ เขากับลูกคงไม่มาถึงจุดนี้แน่นอน คุณปวี เรื่องที่คุณฝากให้ผมเอ็นดูต้นปาล์ม ผมโอเคนะ ผมเอ็นดูในฐานะหลานชาย ของลูกค้าคนเก่าคนแก่เท่านั้น ถ้าจะให้ผมเอ็นดูในฐานะลูกเขย ผมเองก็คงจะทำไม่ได้ เพราะความรู้สึกของแพรวาจะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอ ปวีที่นั่งบีบมือตัวเองอยู่ข้างลูกชาย ก็ได้แต่พยักหน้าอย่างจำยอม ส่วนคุณ คุณจะไปหาลูกคนใหญ่คนโตที่ไหนมาประเคนให้ลูกชายของคุณก็เชิญเถอะ แล้วก็หาคนให้อยู่ในระดับเดียวกันกับตัวเองด้วยล่ะ แต่ไม่ใช่แค่ฐานะนะ แต่เป็นสมองน่ะ แล้วไอ้คำที่ว่า ไอ้พวกผู้หญิงที่ไหน ที่คุณพูดออกมาน่ะ มันเป็นพวกผู้หญิงประเภทเดียวกันกับคุณหรือเปล่า คุณพลอยรัตน์ เสียงเข้มของพรรษา ทำเอาพลอยรัตน์ที่นั่งอยู่ข้างสามี ถึงกับสั่นจนตัวโยน ทั้งรู้สึกกลัวและกังวลใจ จนปวีต้องรีบคว้าภรรยามากอดปลอบ ส่วนแพรวาที่นั่งงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็มีแต่คำถามมากมายเต็มหัวเธอไปหมด แต่เธอก็ได้แต่นั่งเงียบ และเก็บความสงสัยเอาไว้ไปถามผู้เป็นพ่อที่บ้านแทน ผมจะบอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าไม่ใช่แค่คุณ ที่ต้องการหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกชายของคุณ ผมก็เหมือนกัน ผมก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกสาวคนเดียวของผมเหมือนกัน ส่วนคุณ ปวี คุณอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ ว่าทำไมคุณถึงอยากให้ลูกชายคุณแต่งงานกับลูกสาวผม ไอ้บริษัทขนส่งที่กำลังจะล้มละลายนั่นน่ะ ผมว่าภรรยาของคุณ น่าจะช่วยคุณได้นะ เพราะดูท่าทาง เธอน่าจะรู้จักคนรวยๆเยอะเลย สำหรับวันนี้ ผมกับลูกสาวคงต้องขอตัวก่อน และหวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่เราจะพูดคุยกันอย่างคนสนิท นับจากที่ผมก้าวขาออกจากบ้านหลังนี้ไป ถือว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หวังว่าคุณจะเข้าใจนะ คุณปวี อ๋อ ผมต้องขอขอบคุณสำหรับคำเชิญ ให้มาเป็นแขก วี ไอ พี ของคุณในวันนี้ ผมรู้สึกว่าผม วี ไอ พี จริงๆ ปวีที่นั่งปลอบภรรยาอยู่ ก็ได้แต่พยักหน้าตอบรับอย่างจำยอม แม้เขาจะยังไม่เข้าใจสถานการณ์นี้มากนักก็ตาม แต่เขาก็ไม่กล้าพอที่จะถามพรรษาออกไป เพียงแค่เรื่องจะจับลูกสาว เขาก็น่าอายมากเพียงพอแล้ว ด้านพลอยรัตน์ที่ได้ยินคำว่าลูกสาวออกจากปากของพรรษา เธอก็เหลือบตาขึ้นไปมองหน้าหญิงสาวข้างกายเขาทันที ก่อนที่น้ำตาจะหลั่งไหลออกมาอย่างรู้สึกผิด พรรษาที่จับมือลูกสาว เตรียมตัวเดินออกไป ก็พลางนึกบางอย่างขึ้นได้ ซึ่งหันกลับมาหาปวีอีกครั้ง อ้อ แล้วก็อีกอย่าง เผื่อคุณปวีจะไม่เข้าใจสถานการณ์นะครับ ผมจะบอกให้คุณรู้อะไรสักอย่างไว้ก็ได้ พรรษาพูดด้วยสายตามีเลสไนย ทำให้พลอยรัตน์ที่นั่งตัวสั่นอยู่ รีบสายหน้าระรัวด้วยอาการหวาดหวั่น ผู้หญิงที่คุณนั่งปลอบอกปลอบใจอยู่นะ เขาคืออดีตภรรยาของผม ซึ่งก็เป็นแม่แท้ๆของแพรวา เธอทิ้งผมไปในช่วงที่ผมลำบาก ทิ้งลูกน้อยตาดำๆไว้ในห้องเพียงคนเดียว เพื่อไปหาสิ่งที่ทำให้ตัวเองสบาย โดยไม่นึกถึงใครเลย นอกจากตัวเขาเอง ปวีนั่งนิ่งด้วยความมึนงง ก่อนจะหันมองภรรยาที่กำลังร้องไห้อยู่ข้างกายเขา ด้านแพรวา เมื่อได้ยินผู้เป็นพ่อประกาศกร้าว เธอก็แทบจะหยุดหายใจ เธอช็อกไปสักพัก ก่อนที่ผู้เป็นพ่อจะโอบกอดเธอเอาไว้อย่างเรียกสติ และให้กำลังใจ เธอจึงหันมามองหน้าผู้เป็นพ่อ ก่อนจะเบนสายตาไปหาผู้ที่มีศักดิ์เป็นแม่แท้ๆของตน ด้วยสายตาว่างเปล่า แพรวาไม่ได้รู้สึกยินดียินร้ายกับเธอ เพราะตลอดชีวิตของหญิงสาว ก็มีเพียงพ่อเท่านั้นที่อยู่ในทุกช่วงเวลาของเธอมาตลอดชีวิต แพรวาที่เมื่อเรียกสติได้ ก็ยกมือบางไปกอบกุมมือผู้เป็นพ่อ พร้อมกับบีบเบาๆ อย่างให้กำลังใจ ก่อนจะส่งยิ้มบางให้ เป็นการยืนยันว่าเธอไม่เป็นไร ระวังคุณจะโดนแบบเดียวกับที่ผมเคยโดนมาก่อนนะครับ ผมขอตัวละ สวัสดี แพรวาหันไปสบตากับพลอยรัตน์อีกครั้ง แต่ไม่มีคำพูดใดๆออกจากปากของเธอเลย เธอจึงหมุนตัวเดินออกจากบ้านไปพร้อมกับผู้เป็นพ่อ พรรษาและแพรวาเดินมาขึ้นรถที่จอดรออยู่หน้าบ้าน โดยมีพระสินและอ้นยืนรออยู่แล้ว สองพ่อลูกเดินขึ้นรถเงียบๆ จนทำให้เลขาทั้งสองคนมองหน้ากันด้วยความแปลกใจ ก่อนจะรีบขึ้นรถตามไป หลังจากนั้น ก็มุ่งหน้าไปยังบ้านฉันทารุ่งเรืองทันที ภายในรถตกอยู่ในความเงียบ พระสินที่นั่งอยู่ด้านหน้าคู่กับคนขับอย่างอ้น ก็ได้แต่เหลือบมองกระจกดูแพรวาเป็นระยะระยะ หญิงสาวที่นั่งเงียบมาตลอดทาง สายตาทอดมองออกไปทางด้านนอกอย่างใช้ความคิด ด้านพรรษาก็นั่งนิ่ง บีบมือลูกสาวไปตลอดทาง โดยไม่ยอมปริปากพูดใดๆออกมา จนรถยนต์เคลื่อนตัวเข้ามาจอดยังโรงจอดรถของบ้าน แพรวาเดินลงจากรถ เตรียมเดินเข้าบ้านทันที แต่ผู้เป็นพ่อได้เอ่ยขัดขึ้นก่อน แพรวา อย่าเพิ่งขึ้นห้องนะลูก อยู่คุยกับป๋าที่ห้องโถงก่อน ถือว่าป๋าขอร้องนะ แพรวาที่ยืนหันหลังให้ผู้เป็นพ่ออยู่ ก็พยักหน้ารับ แล้วเดินเข้าไปในบ้านทันที พรรษาได้แต่ถอนหายใจอย่างกังวล ส่วนสองคนนี้ก็ไปพักเถอะนะ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวฉันจะเรียก พระสินและอ้นพยักหน้ารับ แล้วเดินไปทางส่วนหลังบ้านทันที พรรษาจึงเดินมุ่งหน้าไปยังห้องโถงของบ้าน ที่มีแพรวา นั่งกอดอก รอผู้เป็นพ่ออยู่บนโซฟาตัวใหญ่กลางบ้าน เขาจึงเดินไปทิ้งตัวลงนั่งข้างลูกสาว ด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง เล่ามาค่ะพ่อ แพรรอฟังอยู่ ขอตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ พลอยรัตน์คือแม่ของแพร เธอทิ้งป๋ากับแพรไป ตอนที่บริษัทมีปัญหา ทิ้งเอาไว้เพียงจดหมายแผ่นเดียวไว้ให้เรา เธอบอกว่าเธอทนลำบากไม่ได้ เธออยากไปหาสิ่งที่สามารถทำให้เธอสุขสบายได้ ซึ่งตอนนั้นน้องแพรอายุได้เพียงสองขวบ ป๋าจึงต้องอดทนทำทุกอย่าง เพื่อให้บริษัทกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง และดูแลน้องแพรให้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ ให้ผู้หญิงคนนั้นได้เห็นว่า แม้จะไม่มีเธอ ป๋าก็สามารถเลี้ยงน้องแพรให้ดีได้ และเพียงหนึ่งปีเท่านั้น ทุกอย่างก็กลับมารุ่งโรจน์อีกครั้ง จนป๋าตัดสินใจย้ายงานมาอยู่ที่ไทย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณยายน้องแพร ป๋าตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา ก็เพื่อให้ผู้หญิงคนนั้นได้รู้จักฉันทะรุ่งเรืองจริงๆ ว่ามันยิ่งใหญ่แค่ไหน ป๋าอยากทำให้เธอรู้สึกเสียใจ ที่กล้าทำเช่นนั้นกับป๋าและน้องแพร ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับคุณปวี ป๋าก็เพิ่งจะรู้วันนี้ พร้อมกันกับน้องแพรเนี่ยแหละ แพรวามองหน้าผู้เป็นพ่อ ที่นั่งหน้านิ่ง คิ้วขมวดอยู่ เธอจึงพุ่งตัวเข้าไปกอดผู้เป็นพ่อทันที พลางลูบหลังพรรษาอย่างปลอบใจ ขอบคุณนะคะป๋า ที่อดทนเพื่อน้องแพร ดูแลน้องแพรมาอย่างดีเสมอมา ป๋าคือครอบครัวเพียงคนเดียวที่แพรมี เรามีกันอยู่แค่สองคนตั้งนานแล้วค่ะป๋า แล้วเราก็จะมีกันตลอดไป ป๋าอย่าเป็นกังวล ป๋าอย่าคิดมากเลยนะคะ แพรวารู้ดีว่าพ่อคิดมากเรื่องของเธอกับผู้เป็นแม่ เธอรู้ว่าพ่อของเธอกังวลว่าเธออาจจะอยากไปทำความรู้จักกับผู้เป็นแม่แท้ๆของเธอ ป๋าก็ขอบคุณที่หนูเกิดมานะลูก ป๋ารักน้องแพรสุดหัวใจเลยนะ พรรษากอดตอบลูกสาวอย่างเต็มรัก ก่อนที่ทั้งสองจะผละออกจากกัน น้องแพรไม่เป็นไรแล้วค่ะ คุณป๋าขึ้นไปพักผ่อนเถอะนะคะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว น้องแพรก็เหมือนกันนะลูก รีบขึ้นไปอาบน้ำพักผ่อน ตื่นเช้ามาจะได้สดชื่น แพรวาส่งยิ้มบางๆให้ผู้เป็นพ่อ ก่อนที่พรรษาจะเดินขึ้นไปชั้นสองของบ้าน เธอมองตามผู้เป็นพ่อไปจนลับสายตา แล้วทิ้งตัวเอนหลัง พิงพนักโซฟาอย่างคนหมดแรง พร้อมหลับตาอย่างใช้ความคิด แต่จู่ๆ เธอก็รู้สึกเย็นวาบอยู่บริเวณข้างแก้ม ดวงตากลมโตจึงเบิกขึ้นมองยังสิ่งแปลกปลอม ที่เข้ามาปะทะเข้าที่แก้มของเธอ ก่อนจะพบว่าเป็นขวดน้ำส้ม ที่มีมือหนาของใครสักคน ถือมาแนบที่แก้มของเธอ แพรวาจึงเหลือบไปมองเจ้าของมือนั้น พศินที่ยืนอยู่ข้างเธอ แล้วเขาก็ยังอยู่ในชุดเดิม พศินที่นั่งมองผู้เป็นนายทั้งสอง ผ่านกระจกทางด้านหลังบ้านด้วยความสงสัย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ตนจะเข้าไปก้าวก่ายได้ เขาจึงได้แต่นั่งมองเงียบๆ เผื่อผู้เป็นนายเรียกใช้กระทันหัน และเมื่อนายใหญ่ของบ้านเดินขึ้นชั้นบนไป เขาจึงเดินไปหยิบน้ำที่ห้องครัวเพื่อนำมาให้ใครอีกคน ที่ดูทีท่าไม่ค่อยดีตั้งแต่ออกจากงานเลี้ยงวันเกิดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาแล้ว เขาทิ้งตัวนั่งลงข้างกายหญิงสาว ที่นั่งพิงโซฟาอยู่ ด้วยใบหน้าอิดโรย ดื่มน้ำหน่อยสิ จะได้สดชื่น หญิงสาวมองหน้าชายหนุ่มสลับกับน้ำส้ม ก่อนจะตัดสินใจ หยิบน้ำส้มขึ้นมาเปิดดื่ม ครั้งเดียวจนหมดขวด พศินจึงใช้นิ้วโป้งเช็ดน้ำส้ม ที่ไหลออกมาจากมุมปากของเธออย่างเบามือ ไม่ได้คุยกันนานเลยนะครับ พศินพูด พร้อมกับจ้องเข้าไปในดวงตากลมโตคู่นั้น โดยเธอก็จ้องเขากลับมาเช่นกัน มีอะไรอยากระบายไหม มือหนายื่นไปลูบศีรษะเธอเพื่อให้กำลังใจ ด้านแพรวาที่มองหน้าเขานิ่ง ก็โผล่เข้ากอดชายหนุ่มทันที ใบหน้าแสนหวาน บัดนี้เต็มไปด้วยคราบน้ำตาที่หลั่งไหลออกมาเป็นสาย ร่างบางซุกหน้าลงที่ซอกคอของเขา โดยไม่มีคำพูดใดๆออกจากปากของคนทั้งสอง ชายหนุ่มปล่อยให้หญิงสาวได้ระบายความอัดอั้นภายในใจมากมายนั้นออกมา ภรรยาของคุณปวีคือแม่ของฉัน น้ำเสียงเบาหวิวที่แว่วออกมาให้ได้ยิน และคำพูดของเธอ ก็ทำให้เขารู้สึกตกใจไม่น้อย เขาไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมทั้งพรรษาและแพรวาถึงได้มีทีท่าแบบนั้น คุณโอเคหรือเปล่า แพรวาผละออกจากซอกคอชายหนุ่ม แล้วหันกลับมามองหน้าเขา พร้อมกับพยักหน้าให้ชายหนุ่ม พศินเองก็ยื่นมือไปลูบคราบน้ำตาที่เปรอะบนใบหน้าออกให้เธอ ฉัน ฉันโอเค ฉันแค่รู้สึกตกใจที่ได้เห็นหน้าแม่แท้ๆของตัวเอง และที่ร้องไห้ก็แค่ดีใจที่ได้อยู่กับป๋า ไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้น เพราะการพบกันครั้งแรกนั้นน่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกแย่กับความคิดของผู้หญิงคนนั้นมาก ฉันบอกตามตรงเลยนะ ว่าฉันผิดหวังกับคำว่าแม่ แม่ที่หวังอยากจะได้เงิน อยากอยู่สุขสบาย แต่ไม่เคยคิดจะทำงานเลย แล้วดีใจหรือเปล่าล่ะ ที่ได้เจอแม่ ถ้าถามว่าดีใจไหม ก็ดีใจนะ เพราะยังไม่เคยเจอกันเลยสักครั้ง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากเจอขนาดนั้น เพราะที่เป็นอยู่ตอนนี้มันก็ดีมากแล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องมีแม่ เพราะป๋าสามารถเป็นให้ฉันได้ทุกอย่าง ทั้งพ่อ แม่ เพื่อน แพรวาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง จนชายหนุ่มสัมผัสได้ถึงความรัก ความผูกพันที่มีต่อพ่อของเธอ และความแน่วแน่เด็ดเดี่ยวของเธอด้วยเช่นกัน ดีแล้ว อยู่กับปัจจุบัน อยู่ดูแลเป็นกำลังใจ ให้คนที่อยู่เคียงข้างเรามาโดยตลอดจะดีกว่านะ อย่าไปนึกถึงสิ่งที่มันบั่นทอนกำลังใจของเราเลย แพรวาพยักหน้ารับ แล้วเอนตัวไปพิงชายหนุ่ม โอบรอบคอเขา อย่างหาคนปลอบประโลม แล้ว เรื่องของเราล่ะ แพรวาถามชายหนุ่ม พลางยกนิ้วขึ้นไปเขี่ยแก้มสากนั้นไปมา พีทว่าเราคุยกันรู้เรื่องแล้วนะ ใคร ใครไปคุยไปตกลงกับพีทตอนไหน พูดเองเออเองตลอดอะ น้ำเสียงของเธอเริ่มเปลี่ยนไป แพรวา พศินกดเสียงต่ำเรียกชื่อเธออย่างอ่อนใจ ด้านแพรวาก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจ มือบางก็ยังซุกซน ปัดป่ายไปทั่วใบหน้าของชายหนุ่ม ในเมื่ออีกคนปฏิเสธ แต่อีกคนเหมือนจะตัดใจไม่ได้นะคะ ท่านผู้ฟัง แล้วแบบนี้ เรื่องมันจะลงเอยยังไงคะ ทั้งคู่จะรู้ใจซึ่งกันและกันแล้วได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือเปล่า เอาเป็นว่าเรามาติดตามในคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าก็นำเสนอเป็นตอนจบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้กับแอดมินแล้วก็ไร้ค่ะ สวัสดีค่ะ